ปกติเราดูหนังดูละครเนาะ หลายชั่วโมงเราก็มักจะเพลิน ไม่ค่อยรู้สึก เวทนาของกายเท่าไหร่เพราะว่าจิตมันส่งออกไปอยู่กับ รูป เสียง กลิ่น รส กายกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็ง เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูกายของเรา เพราะนั้นพอเราเริ่มมีสติตื่น เริ่มรู้เท่าทันจิตที่ส่งออก วิ่งไปหา อดีตบ้าง วิ่งไป คว้าอนาคตบ้าง เจ้าตัวที่มีสติสัมปชัญญะ ดีขึ้น ก็จะ เห็นไวและตัดได้ไว แต่ถ้าสติยังอ่อนอยู่ ถึงเห็นก็จะตามไป คือไม่ตัด เพราะ ยังไม่ ยังไม่คม สติมันยังไม่มีความคมชัดเพียงพอ สัมปชัญญะยังไม่สูงพอ พอเห็นความคิดมันก็ตามไปเลย ก็เรียกว่าคือสติเขายังอ่อน แต่คนที่สติสัมปชัญญะ สูงขึ้น จะเห็นความคิดไวขึ้น มันก็เลยยังไม่ทันได้เกิดทุกข์หรอก เจ้าตัวก็ไปตัดซะตั้งแต่ต้นตอเหตุแห่งทุกข์ละ ทำให้พระพุทธองค์ถึงทรงกล่าวว่า ถ้าเรามีสติตื่นแล้ว ย่อมรู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์ ทุกข์ก็ ไม่สามารถอยู่กับเราได้นานเกินหนึ่งนาที